มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเป็นหนักสุดๆ
อ่า
นอนไม่ได้เป็นเวลา ทานเราอาจจะไม่ได้ทานผักได้เยอะเต็มที่ต้องถ้าเราทานไม่เยอะพอพี่หนิงเวลาเราตื่นมาเราทำงานอะ
เออ
แล้วเราไม่มีเวลาถ่ายเราจะอึดอัดอยากทำอะไรดีจริงๆให้กับผู้บริโภค
เออ ค่ะ
ค่ะ
ที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่แค่ผลิตสินค้าเอ่อเพื่อให้เป็นแบบเหมือนลดความอ้วนหรือว่าแต่อยากจะให้มันเป็นอะไรที่มันมีคุณภาพจริงๆ
อืม
อืม
เจนกินจริงๆเจนใช้จริงๆอย่างอย่างปีแล้วอะเจนคือออกกำลังกายแล้วเจนก็คือกินแทนอาหารเลย
อืม
อย่างปีนี้มาก็คือเป็นแบบเป็นไฟเบอร์เป็นมานาไฟเบอร์แล้วเจนจะบอกรสชาติอร่อยแบบอร่อยจริงๆอร่อยมาก
เป็นไฟเบอร์ เป็นแบบชงน้ำแบบนี้ชงดื่ม
เป็นชงน้ำแบบนี้เลยชงดื่มให้กินก่อนนอนกินตอนเย็นหรือกินตอนเช้า
ค่ะ
คืออย่างที่เจนบอก
ก็ได้
อา
อะว่าผักผลไม้บางทีถ้ากินไม่เพียงพอแต่เอาจริงๆนะสมัยเนี้ยมันต้องกินเท่าไหร่อ่ะถึงจะถึงจะขับถ่ายอ่ะ
โอ้โหพี่หนิง
มันเยอะมากนะไม่มีใครสามารถกินกันเป็นแบบโอ้
ผักสิบจานอะ สิบจานแล้วต้องกินทุกวันด้วยนะเพื่อให้มันแบบถ่ายออกมาจริงๆอะ
เป็นสิบจานอย่างนั้นได้อ่ะ
เออ
แล้วเจนพูดเลยว่าแบบเจนเป็นคนที่ถ่ายยากมาก
ค่ะ
กว่าจะถ่ายกว่าจะทำใจกว่าจะได้เข้าห้องน้ำก็คือแบบหมดเวลาละ
อืมแต่เนี่ย
ต้องไปทำงานละ
อันเนี้ย
เจนพกเจนพกติดตัวเลยทำงานเสร็จปั๊บเจนก็จะบังคับให้ตัวเองกินเลยแล้วเราสามารถทานแบบสมมุติเราโหยของหวานเพราะบางทีเราเจนก็อยากจะมี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
cheat day หรืออะไรบ้างสมมุติเจนโหยของหวานอยากกินปั๊บเนี่ยเจนใส่โซดาเลย
อ๋อ
อา
อร่อยมาก
อ่า
เหมือนกินน้ำแอปเปิลแบบโซดาแล้วก็
อ๋อ
กินชีวิตประจำวันได้เลยอืม
เออเนี่ยแล้วคือละลายเร็วมากเลยนะ แล้วใสไม่ตกตะกอนไม่อะไรเลย
นี่แทบจะไม่ได้ชงเลยอะ
เออบางคนคิดว่าถ้ากินไฟเบอร์อะ
เออ
มันจะมีเหมือนบางตัวที่มันเป็นไฟเบอร์ แล้วมันจะแบบว่ากลายเป็นเหมือนวุ้น ๆ หรืออะไรกินยาก
นี่ไม่มีเลยค่ะ
เนี่ยดูสิ
นี่ชงก็คือทุกอย่างคือใสแจ๋วแล้วก็ไม่มีตกตะกอนไม่มีอะไรก็คือกินได้เลย
เท่ากับว่าตัวเนี้ยคือเป็นตัวใหม่ของมานา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าจริงๆถ้าพูดถึงชื่อแบรนด์มานาเราจะได้ยินกันมานานมากแล้วว่าเวลาเขาทำอะไรออกมาก็ก็สุดเหมือนกันนะ
ใช่
จริงเจนพูดเลยว่าอย่างตัวนี้เนี่ยโอเคคนอาจจะคิดโอ้ยก็พี่เจนนี่ไม่ได้กินพี่เจนนี่แบบจะพิสูจน์ได้ยังไงเจนต้องบอกว่าคุณมงเนี่ยเป็นคนที่ทานเก่งมากแล้ว
อ่า อ่า
ค่ะ
ชอบกินหมูกระทะ
อ่า
บอกเนี่ยรู้ไหมว่าแบบว่ามงเนี่ยกินแบบหมูกระทะบอกหืมกินหมูกระทะเลยเหรอใจใจจริงๆก็อยากกินนะ
เออ
แต่ว่าเราก็เนาะมันหน้าที่อะไรเงี้ยบอกพี่เจนนี่กินได้เชื่อสิเพราะมงอ่ะเวลากินหมูกระทะเสร็จปั๊บวันนั้นจัดสองซอง
อืม
รุ่งขึ้นตอนเช้าก็คือมีเท่าไหร่ออกหมดเลย
อ่าเออแต่จริงๆนะเรื่องระบบการขับถ่ายอะถ้าสมมติใครอยากจะดูแลในเรื่องรูปร่างถ้าสมมติเรากินเข้าไปปุ๊บแล้วสามารถที่จะขับถ่ายออกไปมันก็ไม่ทิ้งของเสียไว้ข้างใน
อ๋อ
ถูกและอย่างคือที่สำคัญเลยหน้าใส
ร่างกายเราเนอะ อืม
อืม
วันไหนที่เราขับถ่ายดีสังเกตถ้าเราแบบขับถ่ายดีสม่ำเสมอหน้าใสผิวดีผิวพรรณผุดผ่องคือมันเหมือนมันได้ระบายอะไรออกไปจริงๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเออวันนั้นมันมันเป็นวันที่เรามีความสุข
อืม
เออ
อืม
เนอะเพราะไม่ไม่ไม่ถ่ายเนี่ยเนี่ยไม่ถ่ายเนี่ยสิวถึง
เนี่ย
ไม่ถ่ายไม่ได้เลยนะ
ขึ้นเนี่ย จริงๆเพราะบางคนที่ไม่ขับถ่ายให้มันตรงเวลามันก็จะ
อืม
ใช่
คนที่เป็นสิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีตรงนี้ก็มีส่วนนะ
จริง เรื่องขับถ่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ แต่ว่าเรื่องรสชาติของอาหาร ของ ของตัวเนี้ย ไฟเบอร์ตัวเนี้ยก็สำคัญมาก
อร่อย
เพราะว่ามีหลายรสชาติให้เลือกด้วย
ใช่นี่มีทั้งแอปเปิล
จะได้ไม่เบื่อไง
แอปเปิลนะคะ
แต่ดูสิ
มีสับปะรดแล้วก็มีอัญชันมะนาว
โอ้ยเลิศ
อ๋อ
อร่อย อร่อยทุกอัน แล้วจะบอกเอาจริงนะ เคล็ดลับที่เจนบอกว่าใส่โซดาเนี่ย อร่อยมาก อร่อยเหมือนน้ำหวานที่เราทาน อร่อย คือรสชาติเหมือนน้ำผลไม้จริงๆอะค่ะ
โหยตายแล้ว
อ่า
และที่สำคัญน้ำตาลศูนย์
ฉันต้องรีบ อ่า
น้ำตาลศูนย์
กินกิน
เลิศ
เปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบ
เออแล้วจริงๆต้องทานตอนไหน
ตอนเย็นค่ะ ก่อนนอนตอนเย็น
ก่อนนอนก่อนนอนตอนเย็น
ก็คือวันไหนมื้อหนักปั๊บ จริงเอาไม่ต้องมื้อหนักก็กิน อร่อย คือ
เออ
ดื่มแทนที่เราอยากจะไปกินอะไรที่มันหวานๆหรืออะไรที่มันไม่ดีกับสุขภาพอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยติดไว้เลยติดตัวไว้เลย
เออ
ชง กินเข้าไปโอ้โหอร่อยแบบอร่อยมากอะอร่อยเหมือนน้ำหวานที่เรากินแบบตามที่เราชอบสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ วันไหนที่เราแบบว่ากินมื้อหนักๆแล้วเราอยากได้น้ำแบบซ่าๆอยากกินอัญชันมะนาวแต่ถ้าเป็นร้านทั่วไป
เออ
สั่งเลยโซดาอืม
ปกติเขาจะใส่น้ำเชื่อม เราก็พกอันนี้ซอง
อ่ะ
ถ
ไปซองหนึ่งู
อ๋อ
ก แล้วใส่โซดาชงอย่างเงี้ยพี่หนิง
งั้นแหละอัญชันมะนาวพี่ขอบ้างนะเออ
อ๋อ
มันอร่อยมากอ่ะ
แพงไหมอ่ะอัญชันมะนาวพี่ขอ
พี่หนูอยากกินเลยอะ
ไม่แพงวัน
บ้างนะ
อยากกินเลยอะ
อูดวันนี้มีโปรให้คุยแซบด้วย
จัดโปรมาหน่อยซิเจนโปร
เออ
วันนี้โปรดีมากเลยวันนี้นะคะ
แซ่บๆนะเออ
ปกติเนี่ยสามร้อยห้าสิบ บาทซื้อ
ค่ะ
หนึ่ง ฟรี หนึ่งโปรชั่นวันนี้นะคะ ซื้อ สาม แถมฟรี สี่ กล่อง
ค่ะ
ไม่ได้ฟังผิดนะคะ ซื้อ สาม กล่องอันนี้นะคะ แถมฟรี สี่ กล่องนะคะ ในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี เหลือกล่องละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า พี่หนิงคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแล้วเซตเนี้ยเซตที่บอกว่าในรายการคุยแซ่บเนี่ยเซตเนี้ยกินได้เดือนหนึ่งค่ะ
อ่าฮะ กินได้เดือนหนึ่ง
แต่ถ้าสำหรับเจนก็อาจจะไม่ถึงเดือน
อ่ะสามอ่า
ในฐานะที่เป็น ซี อี โอ และก็ผู้ใช้จริงบูมอยากรู้มากการกินไฟเบอร์คนกลัวอยู่อย่างหนึ่งสึนามิ
ทำไม
อะไร
อะไรของ
อ่ะ
กินกินตอนกลางคืน
บูมซึ่งมันนึก
ไม่
ปุ๊บตอนเช้าสึนามิมา
ไม่ ไม่ ไม่มวน
ไม่ใช่ไหม
ไม่เลย เราจะรู้สึกว่าวันนี้เราเข้าห้องน้ำอย่างมีความสุข
อ่า
เชื่อเจนสิ
เออ
แบบปกติเราจะเจนก็กลัวเหมือนกันสึนามิตื่นมานอนเช้าแล้วเราก็จะอายไงโนล่าอะไรก็ยังนอนอยู่
เออ
เอ๊ะเสียงเสริงมันจะโอเคไหมนะ
เออเออ ไม่ใช่
เออ
อย่างเงี้ย
หรอกแล้วเราออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้รถก็ไม่ใช่ไม่ติดนะแล้ว
ใช่
ติดมาก
เวลาที่มันที่มันมันบิดแล้วบิดอีกบิดแล้ว
มัน กลัวมาก
อันนี้ไม่บิด
บิดอีก
อันนี้สวยๆเลยค่ะ
หนูเป็นคน
เช้ามาเนี่ยดื่มน้ำไปเลยค่ะ เจ็ดอึก แปดอึก เก้าอึก อึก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 
อ่า
บังคับเลย บังคับให้ตัวเองกินเข้าไป ไม่ถึงห้านาที เราก็จะรู้สึกว่า เราว่าแบบเราจะเข้าห้องน
อยากเข้าห้องน้ำ
อ่
้ำ
เออ
อื
า
แล้วทีเดียวจบนะไม่ใช่แบบว่า
ม
มารอบแล้วอุ๊ยผ่านไปอีกแป๊บหนึ่งเอ้ยจะอีกแล้วไม่นะ
ไม่ไม่ไม่ อืม ก็คือ ก็คือปกติครั้งเดียวจบครั้งเดียวหมดเลย
อ่า
หมูกระทงกระทะ ที่กินไปไม่ได้ทะลึ่งนะแต่จริง
นี่นี่คุณ นี่คุณเขานั่งคุยกับเราเขาโหยน้ำนะ
ๆอืม
เขาก็กินนะเขาก็ไม่ได้เกรงใจเราว่าเราก็อยากกินกัน
ใช่ บอกเลยนะว่ารสชาติพี่เจนนี่เขาการันตี confirm แล้วว่าอร่อยมากถ้าใส่โซดาเป็นยังไงของหวานคุณ
ถูก แล้วไม่มีน้ำตาลพี่หนิงอะไรจะดีไปกว่านี้
จริง
อยากจะให้ทุกคนได้ลองชิม
อ่า
คือเราผลิตของดี แล้วเจนรู้ว่ามันดีจริงๆอ่ะ ไม่งั้นเจนไม่มาแบบ ไม่มาทำกับมานาจริงๆอะค่ะ
ไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ
ถูกต้อง
ใช่คือเป็นคนที่ถ้าพูดอะไรอ่ะ เราต้องชิมมาแล้ว ทำมาแล้วกินจริงๆ ถ้าไม่ได้กินไม่ได้ทำเนี่ยจะจะแบบไม่สามารถบอกทุกคนได้อ่ะ
อ่ะ
อันนี้คือส่ง energy ที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำแล้วเราได้กินจริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดี
อ่ะ
โอเค